เอามาฟัง case study กันนะจ๊ะ case study ก็เป็นตัวอย่าง ที่จะทำให้เราเห็นภาพกฎแห่งกรรมได้ชัดเจนขึ้น ที่ หลับแล้วก็ฝันเป็นตุเป็นตะกันมาเนี่ยเอามาเล่าสู่กันฟัง โอ้นี่ก็ สองสามร้อยเรื่องก็ไปแล้วนะ สังเกตว่า ไม่ค่อยจะซ้ำกันเลย แสดงว่าการกระทำของมนุษย์ ของเพื่อนมนุษย์ หรือ ในเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาหมู่ญาติอะไรดังกล่าว หลากหลายกันไป แล้วก็ทำให้เราเริ่มรู้จักภพภูมิของสัตว์โลกมากขึ้น จาก case study นี่แหละ เมื่อวานเรา ได้เริ่ม รู้จักรากสด ซึ่งเราอ่านในธรรมบทก็ดีในพระไตรปิฎกก็ดี เอ๊ะรากออกมาสดๆหรือว่า รากสด เอ๊ะแล้วมันเป็นยังไงอะไรต่างๆอย่างนี้ไง เราเริ่มเห็นแล้ว แล้วก็เราก็เริ่มเห็นแล้วว่า ก่อนจะมาเป็นรากสดได้ไม่ใช่ง่าย จะต้อง โมโหโทโสหรือสร้างวิบากกรรม มากพอสมควรทีเดียวประกอบเหตุ ถึงจะมาเป็นรากสด ไม่ใช่ง่ายนะ เพราะนั้นใครอยากเป็นก็ไปเป็นเถอะ นี่ เราได้รู้จักภพภูมิต่างๆนี่ ได้เยอะขึ้นละ จากรายการนี้เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเบื่อนะ
ไม่เบื่อ
ครูไม่ใหญ่เคยคิดอย่างนี้นะ ว่า เออ สมมุติว่าอาทิตย์ละเคส จันทร์ถึงเสาร์ แล้วก็เอาเคสมาทำเป็นภาพ เป็นภาพอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ภาพของเจ้าของเคส เรื่อยเลยแล้วไปสรุปเอาวันเสาร์ว่า แล้วเขาไปไหนอย่างไร แต่ทีมงานน่ะมันไม่พอ มันก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ เอาตุ้ยๆอย่างนี้ไปก่อน ฟังเล่าชะเบอชะเบอไป สามีของลูก เมื่อสมัยแต่งงานใหม่ๆได้ขายของชำอยู่หน้ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ขายทุกอย่างถามหาอะไรมีหมด ขายดีมากเป็นที่นิยมของนิสิตสมัยนั้น หนึ่งในนิสิตเกษตรนั้นก็มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโว ซึ่งยังเป็นนิสิตอยู่มาซื้อประจำด้วย สามีลูกบอกว่า ชอบเสียงหัวเราะของท่านมากจำได้เสมอ ต่อมาร้านเกิดไฟไหม้จึงย้ายร้านมาอยู่ฝั่งตรงข้ามเปลี่ยนเป็นขายเสื้อผ้า เริ่มไปวัดพระธรรมกายจากการเชิญชวนของนิสิตที่มาซื้อของ จะไม่ได้ว่าพศอะไรนานมากแล้วไปครั้งแรกกำลังปลูกต้นไม้ ก็ไปพบหลวงพ่อทัตตชีโวแล้วก็กลับ หลังจากนั้นก็ได้มีโอกาสร่วมบุญสร้างโบสถ์งานผูกพัทธสีมาก็มา มาวัดในงานบุญพิธีสำคัญสำคัญหล่อรูปหลวงทองคำหลวงปู่สดก็มา ตอกเสาเข็มต้นสุดท้ายมหาวิหารพระมงคลเทพมุนีก็มา วันนั้นมีการถ่ายรูป สามียืนถือรูปหลวงปู่ พอดีหัวเข่าไม่ค่อยดี ยืนนานก็ปวด กลับมาถึงบ้านปวดมาก บ่นว่าไม่เห็นใจคนแก่ให้นั่งบ้างเลย ไม่รู้จะถ่ายรูปไปทำไมมากมาย ที่จริงวันนั้นไม่กี่นาทีนะ แต่ก็ต้องเห็นใจว่าปวดเข่าเนี่ย อ่า เวลาสั้นก็เหมือนเวลายาว ต่อไปนี้จะไม่มาวัดแล้วล่ะ แล้วก็ไม่มาจริงๆตั้งแต่นั้นมา พอมีงานบุญใหญ่ชวนเท่าไหร่ก็ไม่ไป แต่ใจจริงนะอยากมา แต่พูดแล้วว่าไม่มาก็ต้องไม่มา กลัวคนอื่นก็จะว่าเอา ว่าพูดแล้วคืนคำ เลยไม่ยอมไป ไม่จริงหรอกจ้า ไปคิดแทนเขาน่ะ มาเนี่ยเขาดีใจ ทีหลังเนี่ยถ้าใครไปยืนถ่ายรูป แล้วเมื่อยๆอย่าคิดอย่างนี้นะลูกนะ โอ้มาเถิดเรามาสร้างบุญน่ะ ไม่มีใครเขาว่า ลูกจึงไปเองตามลำพัง แม่บ้านเลยมาเองเลย ได้มีโอกาสสร้างพระธรรมกายประจำตัวให้ทุกคนในครอบครัวเป็นประธานกฐินผ้าป่าร่วมกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อทุกงาน สามีชอบดื่มเหล้าก่อนนอนวันละนิด แม้ป่วยเป็นมะเร็งในไตก็ยังแอบกิน หมอห้ามก็ไม่เชื่อ หมอบอกเป็นเนื้องอกในไตจึงตัดทิ้งไปหนึ่งข้าง หมอนัดไปตรวจทุกเดือนเป็นเวลาถึงยี่สิบปี ตรวจยาวนานเหมือนกันนะ ระยะหลังป่วยอีกหลายโรค โรคเกาต์โรคความดันโลหิตโรคหัวใจ โรคไซนัสโรคตากินยาหลายอย่างจนไตไม่ทำงาน หมอบอกให้ล้างไตได้แล้ว แต่อยากจะไปเยี่ยมลูกสาวที่อเมริกาก่อน แล้วจะกลับมาล้างไต พอไปถึงลูกสาวก็เลยพาไปหาหมอ หมอบอกว่าต้องล้างไต จึงล้างที่โน่นได้สิบเดือน อยากกลับบ้านจึงกลับมาล้างไตในเมืองไทย ล้างอาทิตย์ละครั้งได้สามครั้งก็มาติดเชื้อในเส้นเลือด หลังจากรักษาหายแล้วมาครั้งที่สี่ ไปล้างไตอีกตามปกติ หัวใจหยุดเต้นกระทันหันขณะล้างไต เจ้าหน้าที่ช่วยกันปั๊มหัวใจนำส่งโรงพยาบาลอยู่ได้สามวัน หัวใจหยุดเต้นจึงถอดเครื่องหายใจออก พ่อของลูกเสียตั้งแต่ลูกยังเป็นเด็ก แม่หาเลี้ยงลูกโดยการขายไอศกรีม แม่เป็นคนจนเลี้ยงลูกหลายคนไม่ไหว จึงยกลูกให้ไปอยู่กับแม่บุญธรรมที่มีฐานะในละแวกนั้น เห็นไหมเนี่ย จนนี่ไม่ดีจริงๆอย่าไปจนนะ แต่พระนั้นไม่ใช่จนนะที่มีบริขารแค่นั้น สมถะ จนนี่อนาถา คนละอย่างกันนะ มีแล้วไม่ใช้เนี่ย เขาก็เรียกว่าสมถะ แต่เวลาจะใช้ไม่มีนี่อนาถา เพราะว่าอยากจนอยากพบในอดีต มีความตนีนั่นแหละ แม่บุญธรรมเป็นคนดุพูดจาไม่ดี ลูกจึงไม่กล้าออกมาเยี่ยมแม่ ออกมาเยี่ยมได้เฉพาะตรุษจีนปีละครั้ง คุณแม่ป่วยเป็นโรคไตไม่ยอมรักษา แม้จะเป็นมากก็ไม่ยอมไปหาหมอจนกระทั่งสิ้นใจ ลูกจึงพลิกตัวเลือดออกปากออกจมูก แม่บุญธรรมแม้จะเป็นคนดุแต่ขยันจนเงินเหลือ พี่ๆน้องๆของแม่ยืมแล้วไม่คืน ก่อนตายแม่บุญธรรมเป็นโรคหัวใจ ลูกเป็นคนดูแลรักษาพยาบาลคุณแม่ที่โรงพยาบาล แม่บุญธรรมมักจะหลงชอบถอดเสื้อผ้า ลูกดูแลได้สามอาทิตย์ก็ต้องกลับไปดูร้านบ้างจึงฝากหมอ ถ้ามีอะไรให้โทรมา ต่อมาแม่บุญธรรมหัวใจล้มเหลวต้องให้อาหารทางสายยาง หมอโทรมาแจ้งจึงบอกหมอว่าไม่อยากให้แม่ทรมาน หมอบอกไม่เป็นไรหมอจะดูแลให้ไม่นานแม่ก็ตาย สามีของลูกทำวิบากกรรมอะไรจึงป่วยหลายโรค ตั้งแต่มะเร็งในไตเนื้องอกในไตตั้งแต่ทิ้งหนึ่งข้างโรคเกาต์ โรคความดันโลหิตโรคหัวใจโรคไซนัสโรคตา โอ้เยอะจังเนาะ ตอนนี้อยู่ที่ไหนมีสภาพอย่างไร การที่สามีของลูกหงุดหงิดจากการถ่ายรูปแล้วไม่ยอมมาวัดอีก จะส่งผลให้ชาติในชาติต่อไปอย่างไรหรือเปล่า สภาวะใจก่อนตายเป็นอย่างไร พอจะนึกถึงบุญที่เคยทำได้บ้างไหม ทำไมจึงต้องมาตายขณะล้างไต กรรมอะไรทำให้ที่ร้านถูกไฟไหม้ แม่บุญธรรมตายเพราะลูกหรือไม่ ลูกจะบาปไหมที่บอกหมอไปว่าไม่อยากให้แม่ทรมานต่อไป แล้วทำไมเวลาแม่หลงชอบถอดเสื้อผ้า แม่ของลูกตายแล้วไปอยู่ไหนทำไมลูกไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ ต้องเป็นลูกบุญธรรมตั้งแต่อายุแปดขวบ ทำไมคุณพ่อของลูกตายตั้งแต่ลูกยังเป็นเด็ก ตอนนี้อยู่ที่ไหน บุญที่สร้างพระให้และทุกๆบุญที่ส่งไปให้ เวลาแผ่เมตตาลูกจะนึกถึงพ่อแม่สามี ลูกอยากทราบว่าถึงหรือไม่คะ บุญอะไรที่จะช่วยทุกคนดีขึ้นกว่าเดิม ก็ทุกบุญเลยจ้ะทั้งทานศีลภาวนาโดยเฉพาะช่วงนี้บุญแรงคือกฐินอ่ะมาฟังกัน หลับตา ฝันเป็นตุเป็นตะเอามาเล่าสู่กันฟัง สามี ป่วยหลายโรค เพราะ กรรมในอดีตเนี่ย เคยเกิดมาแล้วก็มีอาชีพ เป็นพ่อค้า ได้นำสินค้าบรรทุกเกวียนไปค้าขายตามเมืองต่างๆได้ใช้แรงงานสัตว์มากเกินไป และดูแลสัตว์ไม่ดี เช่นบรรทุกของมากเกินไป จนมันหนัก และก็เหนื่อย และเวลาปล่อยให้มันพักก็ไม่ค่อยจะดูแลให้มันดี มันจึงถูกแดดถูกฝนป่วยไข้ กรรมนี้จึงทำให้มาเป็นหลายโรค เมื่อมันอายุมากก็ขายให้เขานำเอาไปฆ่า ต่อมาเมื่อมีทุนและอายุมากขึ้นก็ขยายกิจการ มีกิจการหนึ่งก็คือการรับจำนำจำนอง และปล่อยเงินกู้ มักจะกดราคาของให้ต่ำๆและคิดดอกเบี้ยแพงโหด เพื่อต้องการให้ได้เงินเยอะๆ และพอลูกหนี้ไม่มีเงินจ่ายก็ยึดทรัพย์สินไล่นาสาโทบ้านช่องเขา กรรมนี้จึงทำให้มาเป็นมะเร็ง ไต ในไตเนี่ย และถูกผ่าไตไปหนึ่งข้าง ต้องฟอกไตตลอดและตายด้วยโรคนี้ ตายแบบไม่รู้ตัว จึงวนเวียนอยู่เจ็ดวัน แล้วเจ้าหน้าที่ก็พาไปยมโลก เพื่อพิจารณาบุญบาป บุญที่ทำก็ทำตามโอกาส และตามภรรยามาทำบุญที่วัด ซึ่งก็ยังไม่ได้มากนัก แต่ก็มีบุญสร้างพระประจำตัวติดตัวอยู่ กับบุญที่ภรรยาอุทิศไปให้ จึงถูกพิพากษาให้ส่งตัวกลับมาโลกมนุษย์ มาเป็นภูมิเทวา ในหมู่บ้านภูมิเทวาแห่งหนึ่ง แต่ก็มีสมบัติไม่มากเท่าไหร่ละพอประมาณ ที่หงุดหงิดใจแล้วไม่ยอมมาวัด อีกเลยนะ วิบากนี้ก็จะทำให้ห่างจากหมู่คณะในภพชาติต่อไปจ้ะ เพราะนั้นหงุดหงิดจะให้เป็นหงุดหงิดถาวรให้หงุดหงิดชั่วคราว แล้วก็พอกลับไปถึงบ้านอาบน้ำท่าทานข้าวเสร็จสวดมนต์ไหว้พระนั่งภาวนา แล้วค่อยมาใหม่อารมณ์ขึ้น เราจะได้ติดตามตามติดกันต่อไปนะจ๊ะ ร้านถูกไฟไหม้ก็เพราะกรรมในอดีต ก็ในชาตินั้นแหละที่เป็นพ่อค้านะ ได้ปล่อยเงินกู้ ให้ลูกหนี้ พอถึงเวลาใช้คืนลูกหนี้ไม่มีเงินจะใช้คืน แล้วก็ไม่ยอมออกจากที่ จึงจ้างวานให้คนไปเผาไร่ที่เขา ทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลของกรรมนั้น มันก็เป็นเหตุเป็นผลกันนะ แม่บุญธรรมตายเพราะหมดอายุไข ต้องตายอยู่แล้วนะโดยโรคหัวใจวายหัวใจล้มเหลว ก่อนตายท่านหลงก็เพราะ ตอนค้าขายของ ท่านชอบโกหกลูกค้าเป็นปกติธรรมดาเลยนะ โกหกเป็นอาจิน เมื่อชราภาพจึงหลงหลงลืมลืมไม่รู้ตัวโอ้นี่ นี่คือ วิบากของการโกหกนะ ค้าขายไม่ต้องโกหกก็ได้เนี่ยมันมีวิธีพูด เพราะเขาก็รู้ว่ามันต้องค้าก็ต้องมีกำไรมันจะอยู่ได้ไง ตายแล้วไปเป็น อ่ะสันนิษฐานดิ เป็น ยักษินี ระดับภูมิเทวา ค่อนข้างลำบากมาก อาหารก็ไม่ค่อยจะมีกินเพราะทำทานน้อย มัวแต่ทำมาค้าขายและไหว้เจ้า ต้องไปเป็นบริวารคอยรับใช้ยักษ์ที่มีศักย์ใหญ่กว่า อยู่ในขณะนี้ ได้รับบุญที่ลูกอุทิศไปให้แต่ก็ยังไม่มาก สภาพก็ ดีขึ้นมานิด นิดหน่อย ส่วนแม่ตัวตายแล้วด้วยโรคไต ตายแล้วก็ไปเกิดเป็นกายสัมภเวสี ร่อนเล่หาที่เกิดอยู่นาน ต่อมาได้รับบุญจากลูกที่อุทิศไปให้ จึงได้ไปเกิดเป็นมนุษย์ ขณะนี้เกิดมาแล้วเป็นเด็กผู้หญิง ที่ลูกไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ต้องถูกยกให้เป็นลูกบุญธรรม คนอื่นตั้งแต่อายุแปดขวบเพราะ กรรมในอดีต เคยเกิดเป็นคนยากจน แต่มีลูกเยอะ เห็นไหมยากจนมันไม่ไม่ดี แล้วมันก็ไม่รู้จะทำอะไรเนี่ย ลูกเลยเยอะ ไม่สามารถเลี้ยงเองได้ จึงต้องยกลูกของตัวเองให้คนอื่นไปเลี้ยงแทน เห็นไหมยากจนดีไหม
ไม่ดีครับ
นี่ ยากจนเพราะอยากจนในอดีต ตระหนี่เนี่ยเลยยากจน วิธีจะแก้ยากจนเนี่ย เวลาเรา เอาของไม่ให้เขาอย่างเดียวนี่นะ มันไม่ได้ช่วยทำให้เขาหายจนหรอก แต่พุทธวิธีแล้วก็ มันต้องให้ทั้งวัตถุทาน ให้วิทยาทาน แล้วก็ให้ธรรมทาน วัตถุทานก็ให้ อาหารมั่งเสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่มอะไรต่างๆที่จำเป็น ที่เขาขาดแคลนนะให้ หรือให้ความรู้ แต่ก็ต้องสอนเขาเรื่องกฎแห่งกรรม คือให้ธรรมทานว่าที่จนเนี่ยเพราะอะไร เพราะความตระหนี่ จะแก้จนได้เนี่ยปัจจุบันต้องขยันทำมาหากินรู้จักหารู้จักเก็บรู้จักใช้ คบคนดีแล้วก็จะไป เสียไปในทางอบายมุข แค่นี้ยังไม่พอเพราะบางคนขยันแล้วก็ยังจน ได้เงินมาด้วยการประกอบสัมมาชีวะแล้วต้องสร้างบุญ สร้างมหาทานบารมี ให้เต็มกำลังเท่าที่เรา มี ทำให้มันเต็มกำลัง แล้วเราจะพ้นจากผังจน ภพต่อไปเราจะได้มีทรัพย์ นี่คือการให้ธรรมทาน เพราะนั้นถ้าจะให้นี่เราจะต้องให้มันครบ เอาเสื้อผ้าไปให้อย่างเดียวเนี่ยเขาก็ได้เสื้อได้ผ้าใช้มานานก็เปื่อย ผุพัง สมุดดินสออะไรให้ก็อย่างนั้น แค่นั้นไม่พอมันต้องให้ให้ครบ จึงจะถูกหลักวิชา เหมือนอย่างที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ช่วยแก้ความยากจนของมหาทุกตะ จากจนที่สุดในเมืองกลายมาเป็นคนรวยที่สุดในเมือง โดยวิธีให้ เอาชนะความตระหนี่ในใจ เพราะว่า หวงคือไล่ให้คือเรียก หวงทรัพย์เสียดายทรัพย์ก็คือไล่ทรัพย์ ถ้าเราให้ทรัพย์ไปใจชื่นบานก็เท่ากับเรียกทรัพย์ ให้มาอยู่กับเรา หลักวิชามันอยู่มีอยู่ตรงนี้นะ ทีนี้สมมุติเราเป็นคนจนเนี่ย เราก็ต้องมีศักดิ์ศรีนะว่าเราไม่ใช่ขอทาน แต่ถ้าคราวนี้เรามันมีความจำเป็นจริงๆเนี่ยเราก็รับ รับเอาไว้ขอบพระคุณเขาแล้วก็ตั้งใจว่า เราจะไปขอเขาอีกเราจะตั้งเนื้อตั้งตัวของเราให้ดี ทำมาหากินประกอบอาชีพสุจริต เราขยันหาเก็บ เราใช้ให้มันเป็น ให้มันเป็นประโยชน์ คบคนดีแล้วก็ อบายมุขอย่าไปยุ่งกับมัน แล้วก็ทำทาน อย่างนี้ เราต้องคิดว่าเราไม่ใช่ขอทานแต่ตอนนี้มันจำเป็นก็เอา สำหรับผู้บริจาคก็ต้องคิดว่าเราเป็น มนุษย์ด้วยกันเนี่ยเมื่อเพื่อนมนุษย์ตกยากเอาไปให้โอเคแต่ต้อง ครบ ทั้งหมดอย่างที่ว่าไว้วัตถุทานวิทยาทานธรรมทานนะจ๊ะ พ่อตายแล้วเป็นสัมภเวสีเล่ร่อนอยู่นาน เกิดแสวงหาที่เกิดก็เรียกว่าสัมภเวสี หน้าตาไม่ค่อยสวยแต่ก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ ขี้เหร่หน่อย ได้รับบุญจากลูกจึงได้มาเกิดเป็นมนุษย์ เมื่อไม่นานนี้เช่นเดียวกับแม่เป็นเด็กผู้ชายจ้า นี่ก็คือ Case Study
ฝันในฝันวิทยา เมื่อเราสว่าง โลกก็สว่างด้วย